ไปอีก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 ไปตาม
สวัสดีครับผม ผมโฆษกปากหวานสันดานหมาครับวันนี้ไม่มีที่อะไรทำครับ สนามปิดนะว่างก็มารีวิวครับ ไม่รีวิวดีกว่าอวย 2020 ครับ ยกสูงนะครับ ตามนี้ครับ มีเทอร์โบ นะครับ ปาก 42 นะครับแค่นี้ ก็ ปาก 42 TOKYO นะครับแล้วก็อินเตอร์ งานดัดทรายครับ เอกเจริญอินเตอร์ซิ่งนะครับ Eleven Shop HYB จัดให้ครับ เป็น ID ออกข้างครับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากมีพัดลมไฟฟ้าอะไรตุกติกนิดหน่อยครับไม่ทำอะไรเยอะ แล้วก็ในรถก็ มี กล่องอันตราบูทครับแค่นี้ นะฮะ แค่นี้ แล้วก็มีพวกนี้หน่อยก็มีแก้วาล์วของ TOKYO ครับ แล้วก็ จูนก็ แบงค์บ้านนานะครับ TOKYO เพอร์ฟอร์แมนซ์ ไม่มีอะไรครับรถก็ประมาณเนี้ยเฉยๆ ไม่มีอะไรกูก็ไม่มีอะไรเหมือนกับมึงมึงก็ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละ ก็ภายนอกรถไม่มีอะไรมากครับก็มี ฝาโปร่งหน้าท้ายครับมีแก๊ปหลังทั่วไปครับฝาโปร่งวันซ่า3คาร์บอนครับ ก็ข้างหน้าก็มีอินเตอร์นิดหน่อย ใครอาจจะมองว่าการเล็ดนะครับไม่ใช่การเล็ดครับ อันนี้ พี่เอกจัดให้ครับ เกล็ดควายนะดูเกล็ดควายเกล็ดควายเกล็ดควายก่อน นี่เป็นไงเป็นไง สารสร้างอีสาน อย่างสุด นะครับก็ภายนอกก็มี ล้อขอบ18ครับ TE ตัวติ๊กเกอร์ Option Point ครับ สุวินทวงศ์ บางนัด Option Point ครับ ไม่มีอะไรครับแล้วก็ ฝาท้ายคาร์บอน นะฮะ ช่วงล่างก็ทรงรถนี้ย้ายแหนบ นะครับย้ายแหนบลงมา แล้วก็ดัดขึ้นไป โช้คเลสแท็ก4ต้นแค่นี้นะครับ นี่แล้วก็มีฝาท้าย อันนี้งานหุ้มนะครับ3คาร์บอนเหมือนเดิมครับ นะก็สไตล์บ้านๆครับ นะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าแบงค์บ้านนาเขาจูนยังไง ไป
อ๋อยางใหญ่ด้วย
น้องใหญ่ดิ
ยางใหญ่ยางใหญ่
พาบังไปบ้านนาไปแวะไอ้ร้านหมอนวดร้านนั้น เจโก้ปะเนี่ย
เออ
ระบบลมระบบลม
ระบบลม
จอดแล้ว
เกียร์ระบบลม เอา พักเครื่องก่อนแป๊บนึงนะ เหรอ เฮ้ยเอาเลยวะ
นี่เอาจริงแล้วอย่า
เอาบังไปไหนไปด้วยกันนี่
เอานั่งเลยเดี๋ยวรอ
อ๋อหนักอ๋อหนักอ๋อ
ให้วางใจ
ไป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 ตัด ไปอยู่ ตัดลั่นๆเขาบอกตัดลั่นๆ
เอา อ่ะเป็นไงเมื่อกี้เห็นคลิปแล้วไหมครับ รถเป็นไงบ้านๆสไตล์บ้านๆเป็นไงอย่างงไอ้สัตว์กูขับเองนะอย่าขับกูขับเองนะ ไม่ต้องงงกูขับเองเดี๋ยวสนามเปิดรู้จักกูแน่ นะฝากไว้ด้วยนะครับ โตเกียวเพอร์ฟอร์แมนซ์บ้านนา